สวัสดีค่ะ พบกับมติชนข่าวค่ำประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2556 ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันพาฝันรื่นฤทธิ์
และดิฉันวีรันพัฒน์อินทมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลันพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพาฝันคะ
วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ประชาชนในหลายจังหวัดก็เลยออกมาทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เริ่มต้นกันที่จังหวัดหนองคายนะคะรองผู้ว่าราชการพร้อมด้วยพสกนิกรค่ะ ก็ออกมาทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 62 รูป เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ 61 พรรษา ส่วนที่วัดกาญจนาวาสจังหวัดสงขลาค่ะ ประชาชนกว่า 300 คนก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีชมพู ออกมาทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเช่นกันค่ะ
ค่ะเช่นเดียวกับที่ศูนย์สามวัยสารสายใยรักครอบครัวบ้านบางเจ้าฉานะคะอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองค่ะนายวิศวัตรสมิตรมิตรศศิมิตรนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์62 รูปนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงรำอวยพรแล้วก็พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรส่วนที่โรงเรียนตรังรังสฤษดิ์จังหวัดตรังนะคะนายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานแล้วก็ร่วมพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงสายที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลอากาศเอกโยธินประยูรโภคราช เป็นผู้แทนพระองค์ มอบแจกันดอกไม้พระราชทานแด่คุณชวนหลีกภัย ประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 75 ปีค่ะ
ไปต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะที่เมื่อช่วงเช้าออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะเพื่อไปเยือน3ประเทศในทวีปแอฟริกานะคะโดยจะเป็นการเดินทางไปเยือนที่โมซัมบิกแทนซาเนียแล้วก็ยูกันดานะคะเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์แล้วก็เปิดตลาดไทยในภูมิภาคแอฟริกาเป็นการเดินทางในระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคมถึง 2 สิงหาคมค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีกำหนดการจะหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีโมซัมบิกนะคะการลงนามความตกลงแล้วก็บันทึกความเข้าใจ 5 ฉบับต่อด้วยการเดินทางไปเยือนแทนซาเนียนะคะซึ่งนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็จะเข้าหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีแทนซาเนียค่ะแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามความตกลงและบันทึกความเข้าใจ 2 ฉบับนะคะหลังจากนั้นก็จะไปเยือนยูกันดาค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะนำภาคเอกชนไทยเข้าให้ความรู้ในสาขาที่ไทยเชี่ยวชาญนะคะรวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือทางการค้าเศรษฐกิจและการลงทุนเพื่อเป็นพื้นฐานในความร่วมมือระหว่างกันค่ะ
โดยก่อนออกเดินทางนะคะนายกก็ให้สัมภาษณ์ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ถึงกรณีข้อเรียกร้องของฝ่ายค้าน ที่บอกให้ยกเลิกการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรม ฉบับของคุณวรชัย ในการประชุมสภาสมัยสามัญนิติบัญญัติวันที่ 7 สิงหาคม และให้มีการพูดคุยให้ชัดเจนก่อน เพราะทราบว่าทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ทราบอยู่แล้วว่าหน้าที่ในการบรรจุร่างพรบต่างๆ เป็นหน้าที่ของสภารัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายบริหารไม่สามารถก้าวก่ายกระบวนการพิจารณาของสภาได้ ต้องสุดแล้วแต่ทางคณะกรรมการประสานงานพรรคและรัฐสภาดีกว่า เมื่อถามนายกถึงเรื่องความรุนแรงนะคะ นายกก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงาน แต่ก็เชื่อมั่นว่าผู้ชุมนุมจะมาชุมนุมโดยสงบ แต่อย่างไรก็ตามก็ได้สั่งการให้พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไปดูแลแล้วก็คอยระวังเรื่องความปลอดภัยต่างๆค่ะ เมื่อถามถึงเรื่องพรบนิรโทษกรรมจะสร้างความปรองดองได้หรือไม่ นายกบอกว่าถ้าอยากเห็นความปรองดองต้องเปิดใจ ถ้าเราไม่ได้เปิดใจซึ่งกันและกันและไม่มีทางออก ก็ไม่รู้ว่าประเทศจะเดินอย่างไร แล้วก็สนับสนุนเวทีของสภา เป็นเวทีที่ถูกต้องในการที่จะให้ผู้แทนของประชาชน ได้พูดคุยและตัดสินกันค่ะ
ทางฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์สสบัญชีรายชื่อของพรรคค่ะย้ำว่าจุดยืนของพรรคเนี่ยที่คัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมเพราะกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมีการล้างความผิดให้กับผู้กระทำผิดกฎหมายอาญาที่มีความผิดรุนแรงแล้วก็คดีหมิ่นสถาบันด้วยซึ่งคนที่ทำผิดรุนแรงเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้ข้ออ้างทางการเมืองมาล้างความผิดด้วยการยกร่างกฎหมายนะคะนอกจากนั้นก็อาจจะเกิดความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้ากันระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่คัดค้านก็อยากจะเรียกร้องไปถึงนายกรัฐมนตรีนะคะว่าอยากจะให้แสดงออกถึงภาวะการเป็นผู้นำในการยับยั้งร่างกฎหมายดังกล่าวด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยคุณองค์อาจก็ยังบอกอีกค่ะว่าในกระทู้ถามสดวันที่1สิงหาคมนี้เนี่ยฝ่ายค้านมีการนัดหมายสสภายในพรรคแล้วนะคะวันพุธนี้ค่ะว่าจะมีการว่าจะหารือกันนะคะเรื่องของการจะนำคลิปสนทนาทางการเมืองมาเป็นกระทู้ถามสดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเนื้อหาของคลิปเนี่ยมีสิ่งที่จะต้องตรวจสอบนะคะทั้งการพยายามจะแทรกแซงกองทัพการใช้อำนาจทางการเมืองแสวงหาประโยชน์แล้วก็การหาความชอบธรรมในเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมด้วยพูดถึงเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ยนะคะก็มีหลายโพลนะคะที่ทำออกมาค่ะซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่า3สำนักก็คือ ABAC โพลสวนดุสิตโพลแล้วก็กรุงเทพโพล มีความเห็นออกมาในทางเดียวกันนะคะว่าประชาชนส่วนใหญ่วิตกกังวลค่ะว่าการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะที่รุนแรงทั้งในแล้วก็นอกสภาค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คุณวิลันพัฒน์พูดถึงคลิปการสนทนาทางการเมือง ตอนนี้ดิฉันก็มีอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นคลิปขู่ฆ่าคุณทักษิณค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้ใช้ที่ชื่อว่าอัลกออิดะโพสต์คลิปขึ้น YouTube มีเนื้อหาขู่ตามฆ่าคุณทักษิณนะคะ เรื่องนี้ทางนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพรัฐมนตรี ICT ก็บอกว่า ICT เนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจสอบว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยเป็นคลิปจริงหรือว่าปลอม และหลังมีการโพสต์ทาง YouTube ก็เป็นฝ่ายสั่งบล็อกคลิปไปแล้ว เพราะว่าเป็นไปตามหลักการการใช้บริการโซเชียลมีเดียที่ว่าการโพสต์เนื้อหาที่มุ่งหวังก่อการร้าย ค้ายาค้ามนุษย์ รวมถึงทารุณกรรมทางเพศเด็ก ก็จะต้องถูกบล็อกไปตามกฎนะคะ
ค่ะ
คุณอนุดิษฐ์บอกด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่ากลุ่มผู้ใช้ที่ชื่อว่ากลุ่มอัลกออิดะมีจุดประสงค์ชัดเจน ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีการข่มขู่ผู้นำในหลายประเทศ เป็นเรื่องที่ ICT ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ
ส่วนกระแสที่ว่าคลิปนี้เนี่ยถูกปล่อยออกมาจากประเทศไทย คุณอนุดิษฐ์บอกว่าเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเท่านั้น หากเรื่องนี้ฝ่ายความมั่นคงคิดว่าส่งผลกระทบ ก็ต้องให้ฝ่ายความมั่นคงเสนอเรื่องมาก่อน ทาง ICT ก็พร้อมประสานข้อมูลให้นะคะ
ค่ะทางฝั่งของคุณนพดลปัทมะนะคะที่ปรึกษากฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของตัวเองนะคะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรละค่ะคือท่านเองเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่ที่ตะวันออกกลางมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมอยู่มากมายอยู่แล้วนะคะส่วนทางด้านของพลตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็บอกว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยน่าจะไม่ใช่การตัดต่อนะคะพบว่าเป็นคลิปที่มาจากทางตะวันออกกลางตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่ามาจากกลุ่มไหนก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานความมั่นคงของสหรัฐแล้วนะคะก็ทราบว่าก็คาดว่าน่าจะทราบผลในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการประชุมแล้วก็รายงานให้ที่ประชุมทราบนะคะร่วมกับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยในเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะส่วนท่านนายกยิ่งลักษณ์เองเนี่ยก็ถูกถามเรื่องนี้เหมือนกันค่ะคุณพาฝันก่อนที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องไปโมซัมบิกเนี่ยนะคะแต่ว่าท่านนายกก็ไม่ยอมตอบอะไรกับเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ขึ้นเครื่องไปเลยนะคะ
มาติดตามอีกกรณีหนึ่งเมื่อวานนี้นะคะ กรณีที่ท่อน้ำมันของปตท.เกิดแตกค่ะ แล้วก็มีน้ำมันรั่วไหลออกมา 50,000 ถึง 70,000 ลิตรกลางทะเลนะคะ ล่าสุดก็สามารถควบคุมได้แล้วค่ะ โดยในวันนี้บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ออกแถลงการฉบับที่ 4 รายงานความคืบหน้าว่าเครื่องบินของกองทัพเรือ ได้บินลาดตระเวนที่เกิดเหตุในช่วงเช้า ก็พบว่าปริมาณคราบน้ำมันเนี่ยมีขนาดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็สามารถจำกัดบริเวณคราบน้ำมันบนผิวน้ำให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วนะคะ ล่าสุดเครื่องบินของบริษัท Oil Spill Response จำกัด พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็อุปกรณ์ฉีดน้ำยาสลายคราบน้ำมันจากสิงคโปร์ก็มาถึงสนามบินอู่ตะเภาแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างประชุมสรุปสถานการณ์ ถ้ามีความจำเป็นจะดำเนินการพ่นน้ำยาสลายคราบน้ำมันให้หมดภายในวันเดียวกันนี้ค่ะพร้อมกับมีการจัดทีมเจ้าหน้าที่ด้านสิ่งแวดล้อม ตั้งจุดตรวจสอบตามชายหาดแม่ลำพึง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถขจัดคราบน้ำมันออกได้หมด แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ขณะที่เมื่อวานนี้กลุ่มชาวประมง แล้วก็ร้านค้าบริเวณชายหาดแม่ลำพึงเนี่ยเขาบอกว่ายังมีกลิ่นน้ำมันโชยมาเหม็นตลอดทั้งวัน แต่ว่าวันนี้กลิ่นน้ำมันหายไปหมดแล้วค่ะคุณวิลันพัฒน์
ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องโศกนาฏกรรมที่หลายท่านกำลังให้ความสนใจนะคะกรณีของคู่รักชาวไทยค่ะที่ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตที่สหรัฐค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยทางครอบครัวก็ออกมาบอกนะคะว่าอาจจะมีการฌาปนกิจศพลูกชายที่สหรัฐแล้วก็นำอัฐิมาบำเพ็ญกุศลที่เชียงใหม่แทนนะคะวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเนี่ยเดินทางไปยังบ้านคุณแม่ของคุณอารัมกาวีวงศ์นะคะอาจารย์สาขาวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะซึ่งถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตพร้อมกับนางสาวรัชยาธรานนท์ทันตแพทย์หญิงภรรยานะคะที่แกรนด์แคนยอนรัฐอาริโซนาสหรัฐเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะก็พบว่าเป็นตึก2ชั้นนะคะเนื้อที่เนี่ย1ไร่เศษปิดประตูทางเข้าหน้าบ้านแต่ว่าไปเปิดประตูด้านหลังเพื่อรับแขกแล้วก็ญาติที่มาเยี่ยมนะคะภายในบ้านเนี่ยบอกว่ามีการสร้างรากฐานอาคารแห่งใหม่1หลังนะคะเนื้อที่ประมาณ 30-40 ตารางวาซึ่งทราบว่าเป็นบริเวณที่จะใช้เป็นเรือนหอของคุณอารัมเนี่ยนะคะทางฝั่งของคุณคเชนเจียกขจรนายกเทศมนตรีตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าได้มอบหมายให้นายบุญธรรมศรีคำมูลรองนายกเทศมนตรีนะคะไปดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเรื่องของการจัดงานศพนะคะซึ่งทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าอาจจะฌาปนกิจศพนายอารัมที่สหรัฐไปเลยแล้วก็นำอัฐิเนี่ยมาบำเพ็ญกุศลที่เชียงใหม่แทนเนื่องจากว่าสะดวกกว่านะคะครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลืออะไรอย่างอื่นเพิ่งทราบเรื่องก็ตกใจนะคะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกบอกแค่ว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต้นสังกัดของคุณอารัมเนี่ยกำลังประสานไปที่สถานทูตและก็กงสุลเพื่อนำอัฐิของผู้ที่เสียชีวิตมาบำเพ็ญกุศลที่เชียงใหม่ตามคำขอของครอบครัวค่ะ
ค่ะด้านคุณวสันต์จอมภักดีอดีตรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะก็บอกว่ารู้จักกับครอบครัวคุณอารัมมานานคุณอารัมเนี่ยเป็นคนเรียนเก่งแต่เด็กเป็นคนอบอ้อมอารีมีจิตสาธารณะทำงานวิจัยและกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาตลอดถือว่าเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นเครือข่ายอนุรักษ์ธรรมชาติเป็นอาจารย์รุ่นพี่ของน้องๆในสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ดังนั้นก็เลยจะปรึกษาหารือผู้บริหารคณะวิศวกรรมศาสตร์จัดงานไว้อาลัยแล้วก็จะตั้งกองทุนอาจารย์อารัมเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีทำประโยชน์ต่อสังคมและชุมชนต่อไปค่ะ ด้านคุณราชินตันตรานนท์สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่บุตรชายของคุณวรกรตันตรานนท์อดีตนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ก็เปิดเผยถึงกรณีทันตแพทย์หญิงรัชยาผู้เสียชีวิตซึ่งมีนามสกุลพ้องกันนะคะโดยบอกว่าอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนจากการแปลเอกสารภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยผู้เสียชีวิตคงไม่ใช่คนในตระกูลตันตรานนท์แน่นอนเพราะว่าได้มีการตรวจสอบแล้วค่ะ
ค่ะภาพที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่เป็นภาพ Presentation งานแต่งงานของทั้งคู่นะคะ
เพิ่งแต่งงานกันเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ค่ะใช่ค่ะทางด้านของคุณมนัสวีศรีโสดาพลนะคะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็บอกว่า
โทษนะกรุงเฮกนะครับผม
ทางกระทรวงเนี่ยได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
โดยในการชี้แจงครั้งนี้
ซึ่งขณะนี้ก็ได้ติดต่อญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่านทูตวีรชัยพลาไสย ผู้แทน
ทั้งนี้เนี่ยสำนักงานพยากรณ์อากาศของสหรัฐก็บอกว่า
ทางกฎหมายของไทย ได้กล่
ช่วงปีนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุฟ้าผ่าแล้วถึง 14 รายนะคะ โดยมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดเนี่ยอยู่ในรัฐอาริโซนาแล้วก็รัฐฟลอริดาค่ะ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรามีรายงานเรื่องแก๊งมาเฟียที่ภูเก็ตให้ติดตามกันค่ะ